ความรุนแรงของพายุฤดูร้อนนะคะ แล้วก็คาดว่าความเสียหายเนี่ยกว่า สิบ ล้านบาทเลยนะคะ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นคือพายุฝนแล้วก็มีลูกเห็บด้วยนะคะ พัดกระหน่ำอยู่ในพื้นที่กว่า สิบ อำเภอของจังหวัดชัยภูมิค่ะ เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้ นานนับชั่วโมงเลยนะคะ ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนราษฎร ถูกลมพายุพัดกระหน่ำหลังคาปลิวได้รับความเสียหายกว่าพันหลังคาเรือนดูค่ะระเนระนาดเสียหายกันเยอะเลยนะคะบางจุดต้นไม้หักโค่นลงมาทับเสาไฟฟ้าแบบนี้ โอ้โห ล้มลงมาทั้งรากเลยนะคะ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ จนทำให้ไฟเนี่ยดับไปทั้งเมืองชัยภูมิ นานนับชั่วโมงเลยค่ะ เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องเร่งให้การช่วยเหลือค่ะ เบื้องต้นเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองชัยภูมิบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับลูกๆค่ะ ทีนี้ก็มองไปที่ท้องฟ้ามันกลายเป็นท้องฟ้าสีแดง แล้วก็เกิดพายุหมุนลมแรงฝนตกกระหน่ำลงมาอย่างหนัก แล้วก็เกิดฟ้าผ่าเนี่ยตามมาหลายครั้งเลยนะคะ หันไปดูอีกครั้งหนึ่งพบว่าเกิดพายุหมุนเนี่ยพัดเอาหลังคาบ้าน หายไปทั้งแถบค่ะ ตัวเขาเองนะคะ แล้วก็ลูกๆวิ่งหนีตายออกจากบ้านไปหลบอยู่บ้านญาติที่อยู่ติดกัน พอพายุสงบลงค่ะ ก็ออกมาดูพบว่า หลังคาบ้านของเขาเองเนี่ยแรงลมพัดมากองอยู่หลังบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ ที่นอนนะคะเปียกเละเทะหมดเลยนะคะ
นี่เขามาสำรวจยังเนี่ย
เสียหายเยอะเลยค่ะขณะที่บางส่วนเนี่ยปลิวไปตกอยู่ที่หลังคาบ้านเพื่อนบ้านก็ได้รับความเสียหายทั้งหลังเหมือนกัน ล่าสุดนะคะนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้เดินทางออกมาตรวจสอบตามหมู่บ้านชุมชนในตัวเมืองชัยภูมิ
ในบ้านนี่เสียหายหลายนี่
แล้วก็กำชับให้หน่วยงานราชการนะคะ
บอกว่าบ้านอื่นไหมบ้านอื่นมีไหม
เร่งออกมาตรวจสอบให้การช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนค่ะ
ส่วนที่นครพนมนะคะนครพนมนี้นอกจากมีพายุเกิดขึ้นแล้วนะคะยังมีฟ้าผ่าที่กลางคอกเลี้ยงวัว
ค่ะ
ทำให้วัวสองแม่ลูกตายในคอกเลยค่ะ
โอ้
นี่คือสภาพของไฟไหม้นะคะที่เกิดจากฟ้าผ่ากลางคอกวัวค่ะในพื้นที่หมู่ที่เก้าตำบลบ้านคำพอกนะคะ ตำที่บ้านคำพอกตำบลหนองญาติค่ะอำเภอเมืองนครพนมคุณผู้ชม วัวสองตัวแม่ลูกตายทันทีเลยค่ะแล้วก็ยังมีโรงเรือนกองฟางที่ถูกเผาเสียหายด้วยคนเลี้ยงวัวบอกว่ามันมีเหตุพายุฝนฟ้าคะนองเนี่ยเกิดขึ้นติดกันสองครั้งจนไฟฟ้าดับก่อนจะเห็นไฟไหม้คอกเลี้ยงวัวอย่างรุนแรงพยายามที่จะเข้าไปดับเพลิงแล้วนะคะแต่ว่าไม่สำเร็จจึงรีบบอกเพื่อนบ้านขอความช่วยเหลือแจ้งหน่วยดับเพลิงด้วย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเข้ามาดูแล้วก็เข้ามามอบเงินช่วยเหลือในเบื้องต้นนะคะแล้วก็มีการประสานขอแม่วัวพันจากธนาคารโคกระบือค่ะเพื่อชดเชยให้กับผู้ที่ประสบเหตุด้วยส่วนทางเทศบาลตำบลหนองญาตินะคะตอนนี้จะมีการช่วยเหลือเรื่องของกองฟางแล้วก็โรงเรือนที่เสียหายต่อไปค่ะโหเล่นเอา วัว ตายเลยนะคะเหตุการณ์ฟ้าผ่านี่ไม่ใช่เล่นๆนะคุณผู้ชม กรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ออกประกาศเตือนนะคะเรื่องของพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่แปดค่ะเมื่อช่วง ห้านาฬิกานะคะเตือน ยี่สิบสอง จังหวัดตอนนี้ต้องรับมือกับพายุฤดูร้อนภาคเหนือนะคะที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่อุตรดิตถ์ตากสุโขทัยกำแพงเพชรและพิษณุโลกภาคกลางนะคะที่นครสวรรค์อุทัยธานีนะคะชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือด้วยเช่นเดียวกันส่วนภาคใต้นะคะฝั่งตะวันออกนะคะฝั่งอ่าวไทยก็มีที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ซึ่งพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงอาจจะมีลูกเห็บตกเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยเฉพาะที่ต้องระมัดระวังกันก็คือเรื่องของฟ้าผ่านะคะ
ค่ะ
ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้อันนี้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ทะเลอันดามันก็จะทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นด้วยค่ะดังนั้น พื้นที่ภาคใต้ช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ